สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไร้สาระนะฮะก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะครับชมไปเล่นๆเนาะนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้มีพระหลักนะฮะไม่มีพระหลักพระราคาแบบเป็นแสนเป็นล้านนะฮะที่จะ รีวิวนะฮะเหมือนกับ เขาเรียกระดับปรมาจารย์เซียน <laughs> ใหญ่นะฮะหลายๆท่านนะครับก็ชมพระปีกย่อยแล้วกันนะครับเผื่อสนใจ อยากจะ ศึกษาบูชาเก็บพระย่อยเนาะจะได้สบายกระเป๋าเก็บพระหลักนี่ แม่เนาะเห็นบ่นกันในกลุ่มเยอะแยะนะฮะว่าเช่ามาแล้วออกต่อไม่ได้เช่ามาออกต่อแล้ว ราคาตึงนะฮะเช่ามาออกต่อแล้ว เอาไปขายคืนคนขายก็โดนหักเท่าไหร่ 30% นะร้อยละ30นะครับซื้อมาเอาไปขายคืนเจ้าของเดิมโดนหัก 30% ซื้อมาหวังจะไปออกต่อ ก็ราคาตึงก็ออกยากต้องขายราคาหลุดถึง จะพอไปได้ ดังนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้อง <laughs> เขาบอกว่าทุกวันนี้นะฮะมา เช่าพระที่เป็นกระแสในปัจจุบันจะออกได้เร็วกว่า นะครับเพราะว่าทุกวันนี้คนที่จะ นิยมที่จะ เขาเรียกอะไรนะสะสมพระเครื่อง ที่เอาไว้บูชาหรือเอาไว้สะสมจริงๆเนี่ยมีน้อยมากนะครับมีน้อยนะครับส่วนมากก็มีแต่หามาแล้วขายไป หาได้ราคาถูกเยอะๆแล้วก็เอาขายแพงเยอะๆ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นนะฮะก็ไปอ่านดูในหลายๆกลุ่มก็ บ่นกันนะครับว่าเอามาออกต่อแล้วยุ่งยากจมทุนว่างั้นว่าจมทุนนะผมก็ไม่ค่อยได้ถนัดเรื่อง การ ขายในราคาแบบเป๊ะๆเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่แต่เห็นเขาบ่นกันนะครับแล้วว่าเขาบอกว่าทุกวันนี้ก็ต้องไปเล่นพระใหม่พระกระแสพระเกจิดีกว่า นะจะไปหาพระแบบลึกพระยอดนิยม1หายาก2หาได้ก็ราคาแพง3ออกต่อก็ราคาตึงมันไปยาก นะครับเอาไปขายคืนคนที่ขายให้เขาก็หัก 30% สรุปแล้วคืออะไร <laughs> เนาะเรามาเอาพระย่อยเราดีกว่านะครับเอาไว้แขวนก็มี พุทธคุณ นะครับแขวนก็มีพุทธคุณคุ้มตัวได้เหมือนกันนะครับอ่ะนะครับชมภาพปีกย่อยกันและกันอันนี้เป็นเหรียญนะฮะ ชัดไหมเหรียญทองแดงนะฮะทองแดงกระไหลทองหลวงพ่อสวัสดิ์วัดกระแส บนระยองนะครับหรือวัดกระแส คูหาสวรรค์นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเหรียญรุ่นแรกท่านน่าจะเป็นปีหนึ่งกว่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่น ท้ายๆท่านแหละนะครับรุ่นท้ายๆแล้วนะครับรุ่นยุคกลางๆท้ายๆนี่แหละมั้งนะครับอันที่ระลึกนะครับ ยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ วัดหลวงตาเอี่ยม นะครับวังจันทร์ระยองปี37นะครับผมก็ หลวงพ่อสวัสดิ์ก็ เรียกอะไรเป็นพระเกจิที่เก่งอีกรูปหนึ่งของทางภาคตะวันออกหรือทางจังหวัดระยองนะครับวัตถุมงคลของท่านก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของคงกระพันชาตรีนะครับมหาอุดหยุดกระสุนนะครับแม้กระทั่ง M16 นี่ก็ไม่ระคายผิวเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หรอกแต่ว่าเขาลงข้อมูลว่ามาอย่างนั้นก็ต้องเล่าไปตามข้อมูลที่เขาลงนะครับก็ มหาอุดหยุดกระสุนแม้กระทั่ง M16 ก็ไม่ระคายผิวว่างั้นเต็มที่ก็โดนฟันหัก <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะแต่รอยรถเนี่ยพุนไปเลยนะครับรถกระสุนที่โดนรถเนี่ยพุนไปเลยนะครับแล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับที่เกี่ยวเนื่องกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับทำให้ในพื้นที่เนี่ยนะฮะคนเขาก็นิยมวัตถุมงคลมากพอสมควรโดยเฉพาะตะกรุดนะฮะแล้วก็เหรียญรุ่นอะไรนี่แหละนะครับรุ่น M16 ที่เขาเรียกกันไหม นะฮะก็เป็นที่นิยมมาก นะครับก็ราคานี่หลักร้อยแต่ว่ามันจะมีพวกประเภทพระเนื้อผงอ่ะเป็นพวกพระสมเด็จบ้าง พระขุนแผนบ้างประเภท เนื้อผงนะผมไปดูในกลุ่มเนี่ย เนื้อผงจะค่อนข้างที่จะมีราคา มากกว่าเหรียญหรือเปล่าขนาดเหรียญรุ่นแรกยังอยู่หลักร้อยนะถ้าผม พูดผิดขออภัยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ไปดูในเขาซื้อขายในกลุ่มอ่ะ ก็หลักร้อยนะรุ่นแรกนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นร้อยแก่ๆหรือพันต้นๆก็จะเป็นพระเนื้อผงพวกขุนแผนบ้างพวกอะไรบ้างนี่แหละพระขุนแผนบ้างพระพิมพ์ต่างๆพระพิมพ์โคนสมอบ้าง นะก็จะ เห็นออกได้ออกกันได้เร็วแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ศึกษานะว่าชนวนมวลสารในการจัดสร้างพระเนื้อผงของท่านมีความพิเศษหรือพิสดารเพียงใดนะครับถึงได้แบบคนนิยมมากกว่าประเภทเหรียญอะไรประมาณนั้นแหละแต่เหรียญก็นิยมนะแต่เป็นรุ่นแรกๆยุคแรกๆของท่านนิยมอยู่แต่อันนี้เป็นยุค ท้ายๆแล้วนะฮะ <laughs> ยุคท้ายๆแล้วนะฮะก็แต่ว่าเขาว่าก็ทันท่านนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับราคาหลักสิบ นะราคานอกพื้นที่หลักแม้กระทั่งหลักสิบเลยนะครับในพื้นที่ก็ยืนกันอยู่หลักร้อย100บวกลบเพราะว่าเกจิทางภาคตะวันออกเยอะมากนะครับมีให้เช่าให้บูชาได้เยอะมากนะครับก็คนก็มีทางเลือกเยอะเนาะ นะครับ ก็เลยทำให้การหมุนเวียนของวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แต่ว่าเราเอามาแขวนเอาพุทธคุณ นะใครชอบแบบแนวบูบูหน่อยนะฮะพวกมหาอุดหยุดกระสุนนะครับมหาอุดคงกระพันนะครับก็เป็นเอกอาจารย์หนึ่งที่มีประสบการณ์นะครับวัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์นะครับผม เกือบทุกรุ่นแหละนะครับที่มีประสบการณ์คนในพื้นที่เขาก็นิยมกันนะครับผมส่วนเราก็ นะถ้าแบบคิดอะไรไม่ออก <laughs> บอกอะไรไม่ถูกไม่รู้จะแขวนอะไร นะฮะเผื่อไปเจอบนหิ้งพระบ้านตัวเองนะฮะก็ เขาเรียกอะไร ก็ นำมาเลี่ยมแขวนได้นะครับเพราะว่ามีคุณคุ้มตัวอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของพระเกจิที่มีประสบการณ์นะครับผมเหรียญก็ไม่น่าจะมีเก๊หรอกเพราะว่าของแท้ยังขายไม่ค่อยได้เลย ของเก๊ก็ไม่รู้ว่าจะทำมาขายให้ใครนะฮะนะครับปี37นะครับนี่ ลักษณะเหรียญนะฮะก็จะประมาณนี้แหละนะฮะไม่ได้มีแยกบล็อกนะครับไม่ได้แยกบล็อกอันนี้มีหลายเนื้อทองแดงรมดำเนื้ออะไรก็ว่ากันไปเนื้อทองแดงกระไหลทองอันนี้ก็ทองแดงกระไหลทองนะครับโอ้หลุดมือ <laughs> นะฮะ ทองแดงกระไหลทองจับไม่ค่อยอยู่ละนะฮะนี่ ที่ระลึก นะครับนะที่ระลึก งาน ช่อฟ้าอุโบสถนะครับผมวัดพง วัดพงตาเอี่ยมวัดพงตาเอี่ยมผม อ่านผิดว่าวัดหลวงตาเอี่ยมวัดพงตาเอี่ยมนะครับผม วังจันทร์ระยองปี37นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ เจตนาดีนะฮะก็เป็นเหรียญที่เห็นในเว็บก็มีการประมูลอยู่นะฮะในกลุ่มก็มีการหมุนเวียน ให้เช่าอยู่แต่ว่าเป็นแค่หลักร้อยนะฮะ100 200ไม่เกิน200อ่ะ นะฮะไม่เกิน200บางเว็บก็ 400-500 เพราะว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในของดีราคาถูกนะครับของดีราคาถูกแขวนได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบเนาะของดีราคาถูกเพราะว่าไม่ได้มีของแพง ของแพงเนี่ยหายาก ของแพงหาได้ก็เรียกกันนะราคาตึง ราคาตึง นะฮะ หายากนะครับนี่พวกเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ย นะ หายากนะฮะดูยากด้วยดูหายากไม่พอดูยากด้วยนะครับประเภทพระกุพระเกะนี่นะฮะแบบนี้นะฮะ ก็พระเก๊นั่นแหละ <laughs> นะหาแท้ยากนะฮะเราก็หาแบบย่อยแท้มีประสบการณ์มาแขวนแล้วกันนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไร จะได้มีความมั่นใจในการ แขวนนะครับมีในการแขวนในการ บูชากันนะครับผม ส่วนพระเครื่องที่ เขาเรียกอะไรที่ อยากได้ตามเขาเรียกตามพระหลักเช่นนะครับทุกวันนี้ก็หลวงปู่โต๊ะใช่ไหมฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นะครับที่ปลูกเสกท่านก็ปลูกเสกเยอะนะแต่ว่าปลูกเสกนอกวัดไงเราก็ไปหา ดูพิธี ดีๆเอา นะครับเนี่ย ปี2511นะฮะนอกวัดอย่างเงี้ยหลวงปู่โต๊ะก็เสกถ้าอยากจะแขวนก็หาพระนอกวัดเอาแต่ถ้าหาพระหลักนี่มีสิทธิ์โดนเก๊เลยนะครับมีสิทธิ์โดนเก๊เลยเห็นไหมฮะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับรู้เหมือนจะแท้ <laughs> ดูเหมือนจะแท้นะเนี่ย พระหลักเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพระเก๊นะครับนี่ ตัวไม่ไต่คูมันไม่เป็นเลข8มันเป็นขยุกขยุยเนี่ยเขาดูตรงนี้แหละเป็นจุดแรกนะฮะผมนะครับก็ พระหลักเราก็ไปเจอแต่ของไม่แท้นะครับแต่ว่าของไม่แท้แต่ถ้าไม่แท้ เกิน 50% เกิน 80% หมายถึงทำได้แบบเนียนกิ๊กกิ๊ก ทำได้แบบปลอมแบบ ได้เหมือนจริงก็สามารถที่จะออกได้เร็วนะครับสามารถที่จะออกได้เร็วสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรหมุนเวียนในส่วนของสนามพระนั่นแหละบางคนก็หวังว่าแล้วคนเข้ามาในวงการพระเครื่องนี่ก็เยอะนะครับการศึกษาหรือการดูอะไรก็ยังบางคนก็ไม่ชำนาญบางคนก็รีบด่วนได้ใจร้อน ด่วนได้ใจร้อนก็โดนเก๊เยอะไม่ใช่แค่คนอื่นหรอกผมก็เหมือนกันนะ <laughs> ผมก็เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมนี่หลวงปู่ขาวอารยาโนอันนี้ก็ไม่แท้นะฮะพระไม่แท้เยอะอยู่นะนี่ ไม่แท้ปี 2511 มีประสบการณ์เนี่ยถ้าเราจะไปหาแบบว่า หลักๆก็ส่วนมากก็จะเจอไม่แท้กันนะครับส่วนแท้ๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะแขวน เราก็อยากจะแขวนพระหลัก เราก็อยากจะแขวนพระหลักเหมือนกับเขาใช่ไหม <laughs> จะได้ว่าเอาไว้นอกเสื้อแล้วจะได้ว่าเพื่อนว่าโอ้ห้อยพระแบบ เนาะห้อยพระแบบ มีราคานะเนี่ยอะไรอย่างนี้ไงนะฮะแต่ว่าแท้ๆนะแท้ๆนะครับพิธีดีนะอันนี้ก็หลวงปู่โตร่วมเสกเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะปี 2519 แต่ว่าไม่ได้เป็นเขาเรียกเขาไม่ได้เชียร์เป็นยอด นิยมก็ไม่ค่อยอยากจะแขวนกันนะครับ <laughs> เอาก็นานาจิตตังนะฮะก็แล้วแต่ ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบในแต่ละ ท่านแต่ละบุคคลก็แล้วกันเนาะนะครับ จะหา พระที่เขาเรียกอะไรการ สะสมก็แล้วแต่แนวทางเนาะส่วนผมก็ ชอบพระผงเพราะว่าพระผงแบบเหรียญมันดูแล้วมันก็ เนาะดูแล้วมันก็ เขาเรียกอะไรดูแล้วมันก็แบบไม่ค่อยตื่นเต้นแต่ว่าเป็นพระผงเนี่ย เวลาเรา ได้ความเก่าได้เขาเรียกอะไรได้ความเก่าได้ รูปแบบมาเรามาศึกษามาหาข้อมูลผมว่ามันได้ลุ้นไงได้ลุ้นว่าเป็นของเกจิคณาจารย์ไหนนะฮะนี่ ผมว่านะได้ลุ้นนะ มันก็เลยตื่นเต้นเวลาเราไปเดินสนามแล้วก็ไปเขี่ยกองผมก็ชอบเป็นแบบนี้แหละโดนเก๊มาก็ไม่เป็นไร นะฮะโดนเก๊มาก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเขี่ยกองนะฮะเขี่ยกองราคาถูกแต่ว่าเราก็ได้พระแท้ พระแท้ไม่รู้ที่นี่แหละนะฮะมันรู้สึกว่าได้ลุ้นไงแต่ถ้าเป็นพวกเหรียญพวกอะไรถ้าไม่เจอหลักจริงๆก็ไม่ได้ มันไม่น่าจะเจอหรอกผมว่าเนี่ยผมว่าผมไม่คิดว่าจะเจอแบบพระหลักหรอกเพราะเขาก็รู้กันหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นพระพวกพระผงเนี่ยพระลึกลับอย่างเงี้ย มันก็พอที่จะได้ลุ้นแล้วก็ได้ราคาไปต่อที่ดีพอสมควรเพราะว่าคนเขาก็ ดูในส่วนพระผงหรือพระลึกลับไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ก็พอที่จะเก็บได้อยู่ในส่วนของประเภท เนื้อผงหรือพระที่ดูยากๆลึกลับหน่อยนะครับพอที่เก็บได้อยู่แต่ถ้าเป็นประเภทเหรียญ ประเภทเหรียญประเภทพระหลักนี่ก็ต้องทำใจหน่อยเพราะว่าข้อมูล ในทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็มีการแพร่หลายอยู่แล้ว คนที่เข้ามาในวงการเขาก็ ศึกษาเป็นกันหมดแล้วนะครับผมราคาเขาก็เช็คเน็ตแป๊บเดียวก็รู้ราคากลางที่จะเจรจากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าต้องกินตับกันได้เหมือนสมัยก่อนลึกลับกินตับไม่ได้พระลึกลับกินตับ ทั่วไทยแต่ก่อนใช่อยู่แต่ทุกวันนี้พระลึกลับน่าจะกินตับตัวเอง <laughs> เก็บไว้เยอะก็จมทุนใช่ไหมฮะอ่ะนะครับโอเคว่าไลค์ใหญ่ห้างว่าพี่น้องนะครับถ้าชอบนะครับอ้าวก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย นะฮะในการไปเขี่ยกองประคองชีพกันต่อไป นะครับส่วน การหมุนเวียนผ้าย่อยยังไม่ดีก็นี่แหละก็เลี่ยมกรอบแล้วก็เอาไว้ เป็นที่ระลึกให้เพื่อน <laughs> ไม่งั้นก็ เกลียลงสะดือโบสถ์สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับเอาโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ